บ้านคือจุดเริ่มต้นของการใช้ชีวิต คือที่พักกายและใจที่ดีเสมอ ช่วงเวลาสำคัญมากมายล้วนเกิดขึ้นที่บ้าน ในช่วงที่ผ่านมาเราต้องเผชิญภาวะไม่ปกติจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาหรือโควิด-19 ทำให้วิถีชีวิตเปลี่ยนไปหลายอย่าง โดยเฉพาะการดูแลสุขภาพและความสะอาด NC Group ตระหนักและใส่ใจในความปลอดภัยของลูกค้า ลูกบ้าน และผู้ที่เกี่ยวข้องในทุกส่วน เราจึงมีมาตรการทั้งด้านสถานที่และบุคลากร เพื่อให้ลูกบ้านและผู้เยี่ยมชมโครงการมั่นใจอย่างเต็มที่ว่าชุมชนและสิ่งแวดล้อมจะได้รับการดูแลอย่างเคร่งครัด ที่จะช่วยให้คุณใช้ชีวิตได้อย่างปกติ คลายความกังวลใจ และสะดวกสบายที่สุด เราจะอยู่เคียงข้างและก้าวผ่านไปด้วยกัน เพราะเราอยากให้บ้านเป็นที่ปลอดภัย และทุกอย่างเริ่มต้นได้ที่บ้านแบบ All from Home